นี่ถ้าใครได้เป็นแฟนแล้วนะเราเลิกนะกูบอกเลยแม่งไอ้เหี้ยนั้น
เออ
โคตรเสียใจเลยกูบอกเลยโคตรโคตรเสียดาย
เออ
เสียดายเป็นใครก็
ใช่ไหม
เสียดายเออจริงๆถ้ากูได้เขาเป็นแฟนนะกูพูดเลยกูจะไม่ปล่อยให้เขาไปไหน
เสียดายใช่ พี่จะไปเอง
จำได้ไหมว่าแบบว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องแบบแม่งจดจำมากที่สุดแล้วเสียวที่สุดคือแบบว่าเสียวที่สุดแล้วแบบจดจำมากที่สุดว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรในที่นี้มันไม่ควรตรงนี้มันไม่ควรตรงนั้นอ่ะ
มีค่ะ
อ่ะฮะ
หนึ่งมีที่โรงพยาบาลสองสนามบิน
ไปไปทีละ step เลย อ่ะ อ่ะโรงพยาบาลโรงพยาบาลคร่าวๆ วันนี้มึงรู้ใช่ป่ะ
รู้รู้รู้
ว่ากูกูนัดใครมาตัวที่แล้วว่าเทพแล้วนะ
ตัวนี้เด็ดกว่าใช่ไหมพี่คนเนี้ย
โอ้โหว่าคนนี้นี่กูบอกได้เลยว่าหัวระดับหัวประเทศอามมี่ Maxim ใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วแต่ว่าไอ้ location ไหนที่เราจะมาถ่ายแล้วเปิดวะตรงตรงไหนอะ
ตรงไหน
นี่มึงพามาที่ไหนเนี่ย
นี่มึง
ต้องถามพี่ปาว่าพาเรามาที่ไหนเนี่ย
เอาตรงๆนะไอสัตว์ให้กูถ่ายตรงนี้เลยเหรอแล้วพาอามมี่ Maxim มาเนี่ยนะ
โอ้ยพี่คนเรามันอ่ะอย่างพี่ก็แข่งรถผมก็เคยแข่งรถ
เออ
มันก็ต้อง adventure ดิพี่
ไม่คนละเรื่องคนละเรื่องที่พูดไอสัตว์คนละเรื่องเลย
มันต้องเอาไม่ใช่เหรอ
มันหยุดมันมันหยุดกู
อันนี้ ไม่กูกูนึกว่าอยู่หมูกระทะตอนนี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่คือคือเอาตรงนี้เลยใช่ไหมเอาเปิดรายการตรงนี้เลยอะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยพี่
โอเคครับสวัสดีครับผมเก่งเมธัสไฟแลบครับรายการติดเด็กวันนี้ผมนัดน้องอามมี่
สวัสดีครับ
Maxim มาแต่ร้านหมูกระทะเหี้ยร้านโคคาร์ทเออร้านโคคาร์ทร้านร้านรุ่นพี่ปาเมา
ครับ
ร้านของใครนะ
อ่าพี่ตีครับ
โหกูมาไกลนะเนี่ยนี่นี่อยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะมินบุรีป่ะ
อ่าสายไหมพี่แถวสายไหมใช่
โหสายไหมก็คิดดูว่าทีมทีมงานกูก็โอ้โห
ทุลักทุเลนิดนึงพี่
เออก็โอเคแล้วมาก็
แต่โลโลเขาสวยครับเขาอร่อย
นี่คือร้านเขาเปิดเขาเปิดหรือเขาปิดไปแล้วเนี่ยหรือยังไง
เรามาไวไป
อ๋อมาไว
มาไวไปนิดนึงพี่
มาไวเออแต่ได้ข่าวโอ้อาหารอร่อย
อร่อยครับอร่อยอร่อย
เออต้องต้องมาเย็นๆถูกไหมแต่เรามาถ่ายรายการเรามาเร็ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเค
แต่กลางวันเขาก็มีพวกคาเฟ่มีพวกของหวานอะไรเงี้ย
แล้วกูยืนมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะมีลมเนี่ย เออจริง แต่แต่กูกูก็ไม่รู้จะพูดกับอามมี่ไงวะโหเขาเขาเป็นสไตล์แบบไฮโซอ่ะ
อ่า
เออหรูหราอะไรเงี้ยเอาวะไอ้เหี้ยไงมันก็ต้องช่วยกูด้วยอีกดองแล้วกัน
ได้ครับ
เออนั่นไงบอกเออเนี่ยมีอะไรก็ช่วยกันคุยแต่ว่าห้ามไปจับตูดเหมือน อี พี ที่แล้วไม่เอานะ
ว้าครั้งที่แล้วไม่ใช่ผมมั้ง
ห้ามนะ
เฮ้ยใครจับตูดหนูอะพี่เมื่อกี้
ก็มีมึงกับกูอะไม่มึงก็กูอะมีมึงกับกูแค่นั้นแหละ
<laughs> น่าจะเป็นพี่มากโอ้โหแล้ว
เออ มึงจะมาบ้า
อี พีที่แล้วพี่ทิ้งผมไม่เหลือเยื่อใยอะไรให้ผมเลยพี่
คราวนี้มึงทิ้งกูได้เลย
อ่าพูดเองนะพี่
อ่ามึงทิ้งกูได้เลย
<laughs> พูดเองนะ
มึงทิ้งกูได้เลยเดี๋ยวมึงเจอน้องเขาก่อนแล้วมึงจะบอกว่าโอ้โหหัวมึงอะเล็กๆ
อ่าอะไรใหญ่กว่าหัวผมอีกไหมพี่
ไม่ก็ลูกมะพร้าวไง
อ๋อ <laughs> ไป
อ่ะเดี๋ยวไปหาน้องกัน
ไปครับพี่
เออ อ่าเห็นไหมน้องปาล์ม
อ่า
ตื่นเต้นไหมล่ะนี่ตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีค่ะ
น้องอาร์มี่
อ่า
แม็กซิมโอ้โห
เฮ้ยใจไม่ดีเลยพี่
เป็นเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ใจไม่ดี
ใจไม่ดีเลยพี่
สวยเนอะ
สวยครับพี่
ตัวจริงอ่ะโหดมากเลยอ่ะ
เพราะผมได้ยินชื่อเสียงเขามานานมากแล้วนะ
จริงเหรอจริงเห
เหรอดัง
จริงๆครับพี่
รอคะ
ได้ยินว่า
ได้ยินว่าอะไรคะ
ได้ยินว่า ไม่พูดได้ไหมครับพี่
<laughs> พูดเลยเลยกูอยากฟัง
โอ้เอาเอาเป็นว่าเหมือนที่พี่คิดดีกว่า
เออมึงรู้เหรอกูคิดอะไร
ว้าวรู้แหละ
กูอุตส่าห์ใส่แว่นนะเนี่ยกูยังเห็นมองตากูเห็นอีกตามหลังมึงก็ไม่ใส่นะ
ใส่แว่น
ไม่ใส่แล้วพี่เนี่ย
ไปหยิบแว่น
ใส่แว่น
มีมีนี่เรามาใส่แล้ว
กันไป
มองมองไม่เห็นสายตาเลยเนี่ยโอ้โ
พี่
สุดๆอะสุดๆจริงๆน้องอามมี่
ห ค่ะ
แม็กซิมยังไงถึงไม่ได้แบบตำแหน่งตำแหน่งอะไรแม็กซิมเนี่ย็
ก เข้าประกวดค่ะตอนนั้นตอนนั้นก็พอมี เอฟ ซี อยู่เขาก็เชียร์ให้ไปประกวดปี สองพันสิบสี่ ได้รางวัล Popular Vote มาค่ะก็เข้ารอบสิบคนสุดท้ายก็ได้ใช้นามสกุลแม็กซิม
อืม อือฮึ
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เกือบสิบปีก็รับงานในวงการตลอดค่ะ
อืมแต่เขาดังดังมากดังจริงดังมาจากแม็กซิมเนี่ยแหละอามมี่แม็กซิมนี่ใครไม่รู้จักก็หนึ่งในนั้นเบอร์ต้นๆก็คือเขาเลยเอา
ตัวมัมตัวมัม
ตัวมามตัวแม่ตัวแม่
ลูก สาวๆชอบเรียกแม่
ตัวแม่แล้วแล้วอย่างเงี้ยเรียกเรียกแม่ให้เรียกแม่หรือเรียกเมียดีครับ
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ <laughs> โอ้โห รายการติดเด็กนะเนี่ยติดจริง
อ่าแล้วก็ก็ติดไง
แล้วติดจริงไหมคะติดเด็กเลยมีเด็กมีมีเด็กเยอะไหม
ก็ติดอาร์มไง ติดหนูได้ไหม อามี่ชอบชอบผู้ชายสไตล์ไหนอะ
หนูชอบผู้ชายแบบว่าชอบผู้ชายเก่งชอบผู้ชายแบบว่าเป็นผู้นำหมายถึงว่า <laughs> ทำงานเก่งเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่ชอบทำงานเหมือนกันแล้วหนูก็จะชอบผู้ชายที่เก่งกว่าหนูแล้วก็ทำการบ้านก็ต้องเก่งด้วยนะคะ
เก่งยังไงฮะอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะยกตัว อืม เออ
พี่ผมนี่ทุกคืนเลยนะ
โอ้โหอะไรคะ
อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง
อะไรทุกคืนอะไรทุกคืน
รับบ้านตัวเอง
โอ้โหแม่งปูมา
<laughs>
ปูมาเทปนี้ไม่ค่อยดีเลยเออมันเละเทะยังไงก็ไม่รู้ถามจริงนะ
ค่ะ
ว่าแบบว่าสัดส่วนเนี่ยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยบอกพี่เลย
สัดส่วนใช่ไหมคะสามหกยี่ห้าสามห้าสามหก
เอวยี่ห้าเหรอ
ยี่ห้าสามห้าใช่ค่ะ
โหมันเป๊ะมากอ่ะจริงๆเนี่ยเมียตากล้องเนี่ย
<laughs>
เมียตากล้องนะสามหกสามหกสามหก มาแบบถังแก๊สเลยมาแบบถังแก๊สเลยเขามาแบบถังแก๊สเลย
ค่ะ
ไม่แปลกหรอกที่เขาสวยขนาดนี้ทำไมรู้ป่ะหนึ่งเขามีตำแหน่งนักจงนักซิมถ่ายแบบตัวแม่อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะอยู่ในวงการเนี้ยใช่หุ่นอะไรทุกอย่างต้องแบบว่าต้องแบบเป๊ะ
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
หนูจะเป็นคนแบบค่อนข้างแบบดูแลหุ่นอะไรเงี้ย
เล่นฟิตโนฟิตเนสไหม
เมื่อก่อนเล่นค่ะหลังๆไม่มีเวลาหนูก็จะเป็นแบบคุมอาหารเอาคุมอาหารก็หมายถึงหนูจะไม่ชอบกินของหวานของทอดไม่กินตอนคืน
อย่างนี้พี่ผมก็ไม่ได้พี่ผมหวานมาก
อืม
โอ้โห
อืม
ทำไมพีได้ชงจัง
เฮ้ยเออ
มันลื่นมันลื่น
ชงเก่ง
ไม่กูว่ามึงพูดยังไงเขาก็ไม่เอากูอะมึงเชื่อกูอะ
<laughs>
เออมึงเออมึงเชื่อกูอะกินน้ำกันซะหน่อยปะ
ค่ะเอ้ยชอบรสนี้พอดีเลยค่ะ
เออ เลมอนโซดาอ่ะพี่เปิดให้มา
ได้ค่ะ
มาพี่ต้องป้อนได้ไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอ้ย
มา
มือมือไม้สั่นหมดเลย
ชน
เดี๋ยว
รสนี้ชอบหนูก็กินประจำนะรสนี้
เดี๋ยว อามมี่เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จเดี๋ยวเพิ่งกลับนะเดี๋ยวไปนั่งจิบไวน์กับพี่หน่อย
อ๋อได้
นี่ ปาไม่ว่างเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ไม่ว่างครับ
ไม่ว่างเอ้ยไม่ว่างใช่ป่ะ
ว่างว่าง
<laughs>
เอ้าไหนบอกไม่ว่างไงพวกมึงนี่อะไรของมึง ตอนเนี้ยโสดนะ
ตอนนี้ก็โสดค่ะโสดโสดก็มีคนคุยบ้างประปรายตามภาษาคนโสดนะพี่มัน
อืม อืม
มันเหงาไงนึกออกไหม
โสดมานานยัง
ใช่ สามปีสี่ปีได้แล้วค่ะ
เออนานอยู่นานอยู่ก็คือทำงาน
ค่ะ
ล้วนๆเลย
ทำงานก็เที่ยวบ้างค่ะนัดเพื่อนเที่ยวบ้างปาร์ตี้บ้างเวลาเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับเพื่อน
อืมหลังจากเทปนี้หนูจะไม่เหงาแล้ว
<laughs>
ยิ้มอะไรครับผม
ชอบ
ยิ้มอะไรครับผมโสดที่โสดมาสี่ปีเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ยังเปิดให้คนอื่นเข้ามาอยู่ไหม
มีมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่โสดมาก็คือผู้ชายจะเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าหนูเป็นคนแบบเวลาจะเอาใครเป็นแฟนหนูค่อนข้างซีเรียสอะ
อ่า อืม
ค่อนข้างแบบเลือกนิดนึง
ก็คือคัดนิดนึงดูหน่อยเพราะว่า
คัดนิดนึงใช่ค่ะ
นี่ถ้าใครได้เป็นแฟนแล้วนะเราเลิกนะกูบอกเลยแม่งไอ้เหี้ยนั้นโคตรเสียใจเลยกูบอกเลยโคตรโคตรเสียดาย
เออ เออ เนาะ
เสียดายเป็นใครก็
ใช่ไหม
เสียดายเออจริงๆถ้ากูได้เขาเป็นแฟนนะกูพูดเลยกูจะไม่ปล่อยให้เขาไปไหน
เสียดายใช่ พี่จะไปเอง
มึงไม่ใช่พวกกู
อ้าวไม่ใช่
อันนี้ชงเก่ง
มึง
ใช่ไหม
มาก
อ่า
อันนี้ชงเก่งมาก
เนี่ยเนี่ยมึงไปทางอามมี่ละมึงไม่ใช่พวกกูละ
<laughs> ค่ะ
พี่ถามหน่อยวีรกรรมที่หนูเคยมีมาแบบเรื่องความรักเนี่ยจำได้ไหมว่าแบบว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องแบบแม่งจดจำมากที่สุดแล้วเสียวที่สุดคือแบบว่าเสียวที่สุดแล้วแบบจดจำมากที่สุดว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรในที่นี้มันไม่ควรตรงนี้มันไม่ควรตรงนั้นอ่า
<laughs> มีค่ะ
อ่าฮะ
หนึ่งมีที่โรงพยาบาลสองสนามบิน
ไปทีละ step เลย
<laughs>
อ่ะ อ่ะโรงพยาบาลโรงพยาบาลคร่าวๆ
โรงพยาบาลก็คือตอนนั้นแฟนเก่าค่ะป่วยไม่สบายก็เลย
อ่า อ่า แฟนป่วยนะแฟนเก่า
แฟนเก่าป่วย
ไม่ใช่หนูป่วย
ใช่ค่ะเขาป่วยเขาก็นอนโรงพยาบาล
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ไปเฝ้า
อืม
แล้วก็มีอะไรกันในห้องน้ำ
ไม่ไม่ต้องพูดชื่อโรงพยาบาลนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะ
แต่สนามบินเนี่ยยังไงคนพลุกพล่านนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมึงรีบไป
ใจร้อนอ่ะ
เฮ้ยอยากรู้เองไง
เขายัง
ใจร้อนอ่ะ
ตากล้องอยากรู้เอง
เขายังไม่หายป่วยเลยมึงจะไปบินไปไหนล่ะเออ
<laughs>
มีคนเคาะไหมมีแบบว่าพยาบงพยาบาลมาไหม
ไม่มีค่ะไม่มีห้องพิเศษ
อ๋อห้อง
หอ
ห้องพิเศษห้องพิเศษ
พิเศษ
พิเศษ
ก็พาเขาไปเข้าห้องน้ำล้างน้ำเกลือเข้าห้องน้ำหนูก็พาเขาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งนั่งลงปุ๊บหนูก็ขึ้นเลย
เราเข้าไป
เอ
เออเราต้องรีบเราต้องรีบปฏิบัติภารกิจเพราะเดี๋ยวพยาบาลเข้าออกตลอด
้ย เออโอ้ยกู
ใช่ นึกว่า
แม่งเอ้ย
พลาดเลยพี่
โอ้ยอ่ามาเรื่องเครื่องบิน
อ๋อสนามบินใช่ไหมคะ
อืมเฮ้ยสนามบินเหรอ
ลานจอดรถ
อ่า
สนามบินใช
อ่าก็ถือว่าส่นามบินเหมือนกันอ่าอ่าอ่า
สนามบินลานจอดรถสนามบินเหมือนกัน
อันนี้คือเรื่องอดีตนะครับอ่า
เรื่องอดีตค่ะก็คือจะเป็นคนแบบว่าชอบอะไรตื่นเต้นอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบแบบว่ามีเซ็กแบบตื่นเต้นบ้างเปลี่ยน
อืม
feel บ้างพอดีแบบ flight บินหนูต้องแบบรีบบินไง
อืมอืม
แล้วก็แบบว่าเหมือนแฟนก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอ่ะไปเช็คอินก่อนแล้วก็ออกมาตรงลานจอดรถแล้วก็มีอะไรกันลานจอดรถ
อืม โอ้โห
แบบเสียวแบบอ๋อ
โอ้โห
พี่นึกออกปะตรงลานจอดรถอะรถมันก็จะพลุกพล่านอะแล้วคนก็จะเดินทั้งแอร์ทั้งนักบินเดินเดินแบบว่าเพี้ยนพล่านแล้วแบบมันก็แบบลุ้นอะลุ้นมากว่ามีใครเห็นไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม รถ รถติดฟิล์มไหม
ติดฟิล์มค่ะแต่ก็ถ้าถ้ามองแบบ
ถ้าเพ่งถ้าเพ่ง
อ่าถ้าเพ่งอ่ะก็จะเห็นใช
ก็แบบมองเข้าไปอย่างงี้อ่าไอคนที่ผ่านเดินผ่านวันนั้นต้องมีกูบ้างอะ
่
ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีงานโชว์ตัว
ใช่ค่ะ
มีมีเดินแบบ
ถ่ายแบบเดินแบบโชว์ตัวเป็นดีเจใช่ค่ะมีทีมเมื่อก่อนมีทีม
ดีเจ อ่าฮะ อ่าแล้วทำไมทำไมถึงไองานพวกนี้ถึง drop drop ลงไป
หนูว่าหนูคิดว่าหนูทำงานในวงการนี้มานานแล้วสิบปีแล้วหนูก็เลยอยากแบบเปลี่ยนผันตัวเองมาเป็นแบบนักธุรกิจบ้างใช่
อืม อืมอืม
เฮ้ยได้ข่าวว่าเปิดคลินิกด้วย
ใช่ค่ะเปิด
ใช่ไหม
เอา
คลินิก
ไม่รู้เหรอ
เปิดคลินิกได้เดือนเดียวเองเนี่ยเพิ่งเปิดค่ะ
ที่ที่เขาทำเนี่ยเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยเขาเปรี้ยงป้างมากนะ
ใช่ <laughs>
อ่ะจริงๆ
เห็นเห็นหลายคนไปทำก็อย่างพี่ปอนพี่ฮอตอะไรเงี้ยไปทำ
ใช่ค่ะมีใช่ปอนปีฮอตใช่ค่ะ
ดาราดาราเยอะ
มีนางแบบมีใช่เซเลบไปทำหมด
ศิลปิน ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นกูแล้วเนี่ยเออเนี่ยจะไปละเออก็
ใช่เชิญค่ะ เชิญไปจิ้มหน้าได้เลยที่คลินิก
เพราะเดี๋ยวว่าก็ต้องทำหล่อหน่อยเพราะอายุก็เยอะแล้วไงสี่สิบแล้วอ่ะ
ค่ะ โอ้ยังหนุ่มอยู่เลยอะจริงเหรอ
อืม สี่สิบแล้วจริง
สี่สิบเท่าไหร่คะ
อย่าไปบอกเลย
<laughs>
คลินิกอยู่แถวไหน
อยู่ตรงปากซอยรามอินทราสิบสามพัสราคลินิกค่ะหยุดหยุด
พัสราชื่อหนูเลยปะ
ใช่ค่ะหนูชื่อปภัสราแล้วก็ตัดมาเป็นพัสรา
พัสรา ถ้าเกิดคนตามไปจากรายการเนี้ยไปใช้บริการเนี้ยก็มีมีส่วนลดส่วนลดนะ
ค่ะ มีส่วนลดให้ค่ะ ถ้าเกิดมาจากรายการพี่เก่งเมธัสนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้ เอฟ ซีทุกคนเลย
อ่า อ่าอ่าต้องไปหาพี่อามมี่แม็กซิมนะฮะใครอยากสวยอยากหล่อนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ไปไปได้ที่คลินิกนี้ เอางี้รายการที่ไม่มีอะไรมากพี่ตื่นเต้นไงพอพอเห็นเห็นชุดขาเขอกูสั่น
ค่ะ <laughs>
ขากูอยู่อย่างเงี้ยตัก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 
นี่อุตส่าห์แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออแต่ให้มีขี่โคคาร์ทนะมึงรู้ป่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช
นี่วันนี้มาอ่ยู่โคคาร์ทนะ
เรามาสนามโกคาร์ทเราก็ต้องมีกิจกรรม
อ่าแต่ว่าการขี่เนี่ยมันก็ต้องมีกรรมการด้วยแต่เราเป็นผู้ชายถ้าเราเล่นแข่งกันปกติมันก็เหมือนโคคาร์ททั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปาล์มต้องต่อให้อามมี่ครึ่งรอบสนาม
ครับ
โอ้โห
ถ้าใครแพ้โดนวาดหน้า
<laughs>
ด้วยปากกาเมจิโดนสองจุดเหมือนเดิม
อ๋อสองจุด
จุดต้องจุดใหญ่นะฮะคราวนี้จุด
<laughs>
จุดใหญ่แล้ว
ต้องจุดใหญ่เพราะมาของใหญ่ฮะไปเดี๋ยวเราไปเล่น
เมื่อก่อน
โอเคค่ะ
เกมกันเลย อ่าไป
หนูขับไม่ค่อยเก่งนะ
น้องอาร์มี่
ค่ะ
บอกว่าค่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้ฉีดผิวกู หนักหน่วงแต่เขาเปิดคลินิกอยู่นะ
<laughs> ฉีดผิวมาเมื่อวานวันนี้ตากแดดเลยค่ะงงมาก
<laughs> กลับไปฉีดใหม่ลูกกลับไปฉีดใหม่
โอ้โห
ปาล์มอย่าให้แพ้ผู้หญิงนะ มึงรู้ไหมการโดนทำโทษแล้วหน้ามันล้างออกยากนะต่อให้เขาครึ่งหนึ่งห้าสี่สามสอง let's go วู้
เปิดยังไงอ่ะ
โอ้โห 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 โน่นโน่นมึงไปทางนู้นมึงไปทางนู้นเขาไปถึงไหนแล้วเออ โหอย่างนี้จะไปสู้ผู้หญิงได้ไงฮะนี่เขาขับรถอะไรซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้น อ่อนไหวโดนเขียนหน้าแน่นอนอย่างนี้กูบอกเลย อามมี่เร็ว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 เอ้ยเอ้ยผู้ชนะโอ้ย เอ้ยโอ้ อามมี่ชนะครับผมเชิญครับโอ้โห เราสรุปเราได้
เราคือผู้ชนะค่ะ
ผู้ชนะน้องอามมี่แม็กซิม
มันพลาดนิดเดียวพี่เมื่อกี้มันแค่ชนแล้ว
<laughs>
ไม่พลาดนี้นะมึงพลาดเยอะเลยมึงพลาดตลอดทาง
หมุนนิดเดียว เกือบชนะไปแล้ว
พี่ พี่พี่เขาออมแรงออมแรงมาให้
หมุนอยู่อย่างนั้นเนี่ย
โอ
แหละใช่ไหม
เอ้ อที่เขารีบขับเพราะแล้วมันร้อน
ถ้าเมื่อกี้
ร้อนมันร้อน
ถ้าเมื่อกี้ไม่หมุนนะชนะไปแล้วจริง
มึงนี่ไม่ยอมเลยนะมึงเป็นมึงเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โดนแน่ค่ะ
โอเค
การทำโทษตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วก็ง่ายๆสบายๆเขียนหน้าด้วยเมจิ
โอ้เขียนจริงเหรอสีนี้
ได้ได้แค่สองจุดนะครับ
เราจะล้างออกไหมคะเนี่ย
ก็ออกไม่ออกช่างแม่งครับ
<laughs>
ช่างแม่งเลยครับออกไม่ออกช่างแม่งครับผมแต่ก็คือว่า
ค่ะ
สองจุดเท่านั้น
สองจุดหมายถึงว่าตรงไหนก็ได้
อ่ะจะวาดเป็นรูปหรืออะไรก็ได้แต่สองจุดต้องใหญ่นะครับ
อ๋อ ต้องใหญ่ด้วย
แล้ว
ครับสอง
สองจุด
เมื่อกี้ยังบอกเล็กนิดเดียวก็ได้อะไร
จุดต้องใหญ่ ไม่ใช่สอง
โอเ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันรายการมันรายการติดเด็กไงเออเราก็
ค
อ๋อ
ต้องให้มันสมชื่ออันนี้เบาๆนะเกลเบาๆนะถ้า
ใช่
อี พี ต่อไปเนี่ยหนักกว่านี้นะ
นี่อ่ะ
บอกนะรับน้องใหม่นะวันนี้เข้ามาเนี่ยอ่าผมบอกคุณเลยนะ
<laughs>
มาพร้อม
อ่า
มา
แล้ว
เอออ้าวอ่าโอเคสองจุดนะครับผม
เริ่มค่ะโอเค สองจุดนะ
หลับ
สองจุดหมายถึงวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ใช่ไหม
หลับตาจริงๆนะอย่าแอบมองน้องเขานะ
ไม่ได้แอบมองเลย
เฮ้ย สุดเลย สองจุดโอ้ย โอ
เป็นแมวเหมียว้แหละ
ยเออน่ารักด้วยโอ้โหมือเบาจังเลยอ่าอ่ายังครับผม
แมวเหมียว เออ เป็นแมวเป็นแมวจะได้เชื่องเหมือนแมว
อ่าให้ให้ให้พี่เก่งด้วยครับผมอ่า
เมียวเมียว อ่าอ๋อพี่เก่งก็เขียนด้วยโอเคจัดไป
ไม่เคยลืมครับผม
<laughs>
ร้อนเท่าไหนกูเขียนเท่านั้น
บอกเลยนะครับ
อุตส่าห์เขียนให้
ถ้าอีพี
มา
น่ารัก
หน้าพี่เก่งโดน
<laughs>
ตาผมมั่งแล้ว
มา
อุตส่าห์เขียนให้แบบน่ารัก
เอาเบาๆหลับตามองกูบ้างดิมองเมื่อกี้เออ
อ๋อโอเค
<laughs>
เมื่อกี้ที่เขามึงมองใหญ่เลยเออ
แต่ว่า
มองกูบ้างเออเนี่ยอ้าวไปเออเนี่ยอ้าวเออ
โอ้ย จุดล้างยากด้วย
เออ
เออ
เออเอาหายแข้งเลย
เหมือนคนนอนน้อยไงไม่รู้
สุดยอดน้องปาล์ม
เอ๊ะค่ะ
โอเค อ้าวก่อนปิดรายการเนี่ยน้องอามมี่มีอะไรจะฝาก
ค่ะ ช่องทางการติดตามนะคะไอจี
อืม
ก็จะเป็น Army Maxim เก้าเก้า นะคะ Facebook ก็จะเป็นชื่อจริงเลย
อืม
ภาษาอังกฤษปภัสราคงพนัสค่ะ แล้วก็ฝากคลินิกของ อามมี่ ไว้ด้วยนะคะภัสราคลินิกค่ะ
อืม
ยินดีให้บริการใครอยาก
อยู่แถวเลียบด่วน
อ่าปากซอยรามอินทราสี่สิบสามค่ะ ใกล้ๆเรียบด่วนใช่ใครอยากแบบไปฉีดหน้าไปเติมแบบโบทงโบท็อกอะไรได้หมดเลย
โอเค อืม
มีหมดเลยค่ะ
จัดไปครับตอนนี้กำลังมาแรงนะคลินิกนี้ครับผมเออ
นะครับ
ค่ะ เออฝากร้านนะคะเคซี่ดิฟค่ะ
ร้านอะไรร้านอะไรวันนี้ร้านอะไร อ่าร้านเคซี่ดิฟมี
โกคาร์
อ่าที่ตั้ง
โคคาร์ดด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
เออ
มีโกคาร์ทอาหารอร่อยค่ะ
มีค่าคาร์ด
แล้วก็มีดนตรีสด folk song ตอนเย็นด้วยนะคะ
อืมอืม
ใครแบบอยากมาทานข้าว มาขี่โกคาร์ทก็มาได้ที่เคซี่ดิฟเลยค่ะ
อ๋อยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอามมี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม็กซิมนะครับครับผมฝาก
พี่เก่งขอบคุณค่ะ
กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับรายการติดเด็กครับผม อี พี หน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย